สวัสดีครับ และตอนนี้เราก็อยู่กับช่อง Tam Pleng Maa ครับผมและวันนี้เราก็จะมารีวิวแต่ก่อนที่เราจะมารีวิวครับผม วันนี้เรามีนี่ เป็นอะไรนะ ฮาบันเยโร่นะครับ แล้วซึ่งผมเนี่ยไม่กินเผ็ด เราจะต้องมีแขกรับเชิญผู้ใหญ่มาสองคนวันนี้ครับ โอเค เชิญคนแรก พี่เซนมาแล้วครับ
อ้าว สวัสดีครับ
ทางนี้ครับผมทางนี้ครับผมผิดด้านครับผิดด้านครับ
อ๋อ สวัสดีครับอันนี้ช่องอะไรครับเนี่ย
Tam Pleng Maa ครับผมโอ้โหมาไม่รู้จักรายการอีกโอ้โห
อ๋อ Tam Pleng Maa โอเค <laughs>
โอเคครับ อีกคนนึงมาเล
อ่ะสวัสดีคร
ย สัวัสดีคร
บ สวัสดีคัรับ
บ แล้ววันนี้นะครับเราก็จะมีนี่เป็น
อะไรเอ่ย
อะไรบ้างน้องเพลง
เขาเรียกว่า Habanero Spicy Chicken
มันคืออะไรอ่ะ
เป็นมาม่าของมาเลเซียที่
อ๋อ
ถ้าใครเคยได้ยินเขา Ghost pepper นะครับ
ไอ ไอไอที่ไอ
อ๋อ
ที่มันดำๆ
ถ้วยสีดำๆโอเค
ใช่ แต่อันนั้นจะเผ็ดกว่า อันนั้นจะเป็นระดับหนึ่งล้าน
อืม
อันอันนี้มันคนละมันคนละรสชาติใช่ไหมน้องเพลงอันนี้มันเท่าไหร่
ใช่ครับ อันนี้ระดับสามแสนห้าแสดงว่า
สามแสนห้าก็อาจจะเออเผ็ดลงมาหน่อยอะไร
มีเดียมใช่
ลงมาหน่อย
พวกนี้นะเออ
แล้ววันนี้เราก็จะมีนี่ Playmore ทู นะคะ เป็นเยลลี่ แล้วก็มีน้องเพอร์อ่ะ
มีเยลลี่ยูนิคอร์น
แล้วก็
แล้วก็อะไร
อันนี้
อะไรไม่รู้
อันนี้อะไรอ่ะ
Playmore Wheel นะคะผมแล้วก็เราก็จะมีนี่
อ๋อ
อันนี้คืออะไร
เบียร์นั่นเองนะคะ
ไม่ใช่ครับผม
ไม่
เอาไม่ใช่เหรอคืออะไรอ่ะ
นี่มันเป็นเลมอนโซดาตาสิงห์นะคะ ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะผม
เพิ่งออกเพิ่งออกใหม่ใช่ไหมเพิ่งออก
โอ้โห
ใช่ใช่
ใหม่เออ
สิงห์ต้องเข้าแล้วล่ะ อืม
สปอนเซอ
เออสิงห์ต้องเข้าแล้วล่ะ
ร์ แล้ววันนี้ครับ เราไม่เลือกกันง่ายๆ นี่ครับ เรามีตัวนี้ ถ้าใครเคยเล่นเป็นแบบอย่างเงี้ยเห็นปะ
อ๋อ โอ้โหนานมากนะที่ไม่ได้เล่นเนี่ย
อ่า อืมใช่
อ๋อคือโอเคเดี๋ยวเราจะทายอันนี้แล้วเราก็จะเสี่ยงกันว่าใครจะได้กินอะไรใช่ไหมน้องเพลง
ใช่ครับผม
อ่าโอเค
อันนี้น่าจะเผ็ดแน่
เราบอกก่อนว่าในนี้จะมี เอ่อ
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
มีเลมอนโซดานะคะมี
อันนี้
gummy gummy ก็คือ
วิว
กัมมี่คือไหนอันนี้
อันนี้
อันนี้
อ่า
อ่า
มีน้ำเปล่า มีไม่ไม่ต้องทำอะไรเลย
อ๋อไม่ต้องทำ
อ๋อ
มีไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวนี้
อะไรเลย มีไปเข้าห้องน้ำด้วย
<laughs> มียูนิคอร์น มีอันนี้
มีอะไรอีกแล้วก็มีเพลมอวิลตอนนี้
ใช่ แล้วก็มีฮาบันเยโร่นะคะผม
ฮาบาเยโร่เออ
ครบแล้วแปดอัน
เรียกมาม่าอย่างเดียวได้ไหม
เออ มาม่าก็ได้ครับ
ไม่ได้มาม่าไม่ได้
เอาไปโลโลโลอะไรไม่รู้เรื่องเลยโลโลโลอะไรไม่รู้เรื่องเลย
ถ้ามาม่า ถ้ามาม่า
What?
ถ้าถ้าลูกค้าเข้าจะเข้าได้แต่มาม่านะ
อ๋อ
เออ
ยี่ห้ออื่นเข้าไม่ได้นะ
อันนี้เรียกว่าอะไรนะ
ฮาบันเยโร่
บะหมี่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยี่ห้อฮาบาเยโร่
ครับผมมายี่ห้ออะไรนะ
ฮาบันเยโร่ครับผม
อ๋อ <laughs> เรียกยากฮาร์ดเยโร่
เรียกยาก
โอเค ถ้างั้นใครเริ่มก่อน
โอเค น้องเพอเลย
อังเพอร์อังเพอร์
อ่ะน้องเพ
น้องเพอเด็กสุดน้อง
อังเพอร์ก่อน
อตามอายุ
ตาม
เพอเด็กสุด
ตามอายุ
อายุ
ตามอายุ
โอเค น้องเพอเอาเลขอะไรคะ มีหนึ่งสองสามสี่นะ อ่ะ
เลขสี่สามครั้ง
เลขสี่สามครั้งอ้าว
สี่สาม หนึ่งสองสามเพอได้ไม่ต้องทำอะไรเล
เอ้ย
ย
เดี๋ยวโดนมาม่าแน่เดี๋ยวโดนมาม่าแน่
ผมเอา ผมเอาสามสองครั้งหนึ่งสองเอ้ยได้ยูนิคอร์นเย
อ่า
้
ต้องกินเลยว่าน้องเพน้องเพลงหรือว่าไงกินเลยนะกินเลยนะ
ได้ กินเลยกินเลย
กินหมดซองเลย
กินเอ้ยไม่ใช่กินทีละตัว
เอาเอากินทีละตัวกินทีละตัว
กินไปรีวิวไป
อ๋อกินไปรีวิวไป
อุ้ย
รีบไปไหนครับรีบไปไหนรีบไปไหน
อะไรนะอ๋อไม่ได้ไปไหนคือก็คือให้แบบรีวิวซองนึงไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
นี่ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้
นี่ผมนึกถึงนี่มากเลย
อันนั้นตัวเล็กแต่
มันเป็นอะไรมันเป็นยูนิคอร์นเหรอ
เป็นยูนิคอร์นทำไม
แต่ตัวใหญ่จะ
ยูนิคอร์นก็ต้องมีเขา
โอ้เฮีย เนี่ยนี่เป็นอย่างนี้
เนี่ยมันมีเขาอยู่บ้างมีเขา
คอร์นก็ต้องมีเขา
เนี่ยมันมีเขาอยู่บ้างมีเขาอยู่เนี่ย
มีเขาด้วย
อยู่เนี่ย
มีเขาด้วย
เออนั่นแหละ
อ๋อเออเออว่ะ
พี่เบนคิดเลย
ไหนตัวอื่นอ่ะ
อืมอืม
ไอ้เขาให้เออไม่รู้เลยไม่
อ๋อ
อืมยังไม่รู้เรื่องอ่ะ
ต้องนะ
จะออกมาดูเฉยๆว่าเป็นยูนิคอร์นอ่ะ
เอาเหรอเหรอเหรอ
อ่ะมาต่อมาอร่อยไหม
อืม อร่อยเปรี้ยวๆดี
เปรี้ยวเลย
เปรี้ยวๆนะ
สีแดงเปรี้ยวๆสีฟ้าหวาน
มันแล้ว มันมีรสเดียวเหรอใช่ไหมมันเป็นอ๋อมันเป็นอันแบบเดียว
มันมันมันเหมือนมันรสรสมันแบ่งครึ่ง
ใช่
What?
มันแบ่งครึ่งครับ
รสรสรสมันแบ่งครึ่ง
อ๋อครึ่งหนึ่งเปรี้ยวครึ่งหนึ่งหวาน
ใช่อ่ะตาม
จับจับพี่เซนไปพี่เซน
มาพี่เซนพี่เซนพี่เซนเอากี่เอาเอาเบอร์อะไร
เอาเลขเลขเจ็ดครับ
เลขเจ็ด
ไม่มีครับผมไม่มีครับผมมีหนึ่งสองสามสี่ครับผม
ฮะ อ๋อมีหนึ่งสองสามสี่เอาเลขสี่ยี่สิบห้าครั้งครับ
กี่ครั้งนะครับ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าครั้งคุณเดินไปเข้าน้ำก่อนได้เลยครับแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาฮะ เลขสี่ยี่สิบห้าครั้งนะ
ยี่สิบห้ายี่สิบห้าครั้งครับยี่สิบห้าครั้งครับ
หนึ่ง
หนึ่งสอง
ผมชอบผมชอบยี่สิบห้า
สอง
สาม
ครับ
สามสี่ห้า
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
ห้าหก เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหก เก้ายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบ
อ๋อยี่ห้าอยู่นี่ยี่ห้า อ่าครับไปเลยฮะห้องน้ำครับ
จริงเหรอ
ห้องน้ำครับไปเลยฮะ
ไปไปไปทำไมไปทำไมอ่ะ
เลขเลขสี่อ่ะ
เนี่ยห้องน้ำแม่
นี่ไงห้องน้ำฮะ
ไปทำไมไปทำไมครับน้องเพลงไปทำไม
ก็ไปเข้า
ก็ก็มันสั่งอ่ะ
ไปไปเข้าห้องน้ำเฉยโอเค
ใช่ครับ
เออ
โอเค
คุณจะอุจจาระจะปัสสาวะแล้วแต่คุณนะฮะเออคุณจะหยิบอะไรมากินก็ได้ครับแล้วแต่คุณนะฮะ
โอเคโอเค
อ่าน้องเพลง
โอเค เอาแต่พี่แต่พี่เต้ก่อนสิ
แต่พี่เต้ใช่ไหม
อ่า
พี่เอาเลข เมื่อกี้มีเบอร์อะไรยังไม่ยังเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนะเบอร์หนึ่งยังไม่มีคนเลือกเบอร์หนึ่งสี่ครั้ง
หนึ่งสอง หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่
อะไรอ่ะ
นี่ครับผมเอ้ยได้เลม้อนโซดาตาสิง
ไอ กินได้เลยป่ะ
อุ้ยกินได้เลยครับเอ้ยเปิดแล้วก็เทใส่แก้ว
ได้ได้ได้อันนี้เลมอนโซดา zero sugar อ๋อไม่มีน้ำตาลด้วยวิตามินซีสูง
ไม่มีน้ำตาลด้วย นี่
เปิด
มีสัญลักษณ์ทางเลือก
กระป๋อง
คืออะไร
สุขภาพ
อ๋ออ๋อเหรอ
ดีต่อสุขภาพนะครับผม
มันเป็นกระป๋องนี่เปิดครับ
มา
เอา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 
ไม่มีเล็บ
โอ้ อุ้ยโซดาโอ้ เป็นไงบ้างครับ
กลิ่นเลมอนเลย
เลมอน โอ้โหเยอะขนาดนั้นเลยเหรอคนอื่นกินด้วยนะ
ขอขอดูหน่อยว่าเหลือแค่ไหนนิดเดียว
ขอดูก่อนเหลือแค่ไหนขอดูก่อนเหลือแค่ไหน
นิดเดียว
พี่หิวน้ำ
น้ำเปล่ามีนะคะ
อืม
อร่อย
ไม่มัน zero sugar แต่มัน
มันหวาน
มันหวานเหมือนกันนะเออแต่ว่ามันไม่มีน้ำตาลนะ
อยากกินอันเนี้ย
ไม่มีน้ำตาล
อร่อยอร่อย
อยากกินอันเนี้ย
อร่อยเขาบอกอ้าวโอ้โห
เอามาแล้วครับผม โอ้มาแล้ว
เป็นไงบ้างครับ
โล่งฮะ ไม่ในห้องน้ำมันโล่งเลยไม่มีอะไร <laughs> ไม่มีอะไรทำเลยฮะ
น้องพ่อขาอ่ะ
เอ้าได้กินแล้วเหรอ
กินแล้วครับ
โอ้โหทำไมเขาได้ดีจังเลยอ่ะ
อ่ะเป็นไงล่ะคนมีดวงมีบุญอ่ะ
โหเทไปซะเยอะด้วย
โอ้โหเลยนิดเดียว
เหลือนิดเดียว
น้องเพน้องเพร์ลขอดูก่อนว่าเหลือขนาดไหน
อู้นะ
ขอขอดูหน่อยว่าเหลือแค่ไหน นิดเดียว
ขอดูก่อนว่าเหลือแค่ไหนขอดูก่อนว่าเหลือแค่ไหน
นิดเดียว
โอ้ตาน้องเพร์ลมา
น้องเพร์ลเร็วเร็ว
อ๋อวนวนใช่ไหมวนตาใช่ไหม
วน
ใช่
โอเคโอเค
วนวน
เอ่อ
เอา
เอา
เลขสาม
เลข สามกี่ครั้งคะ
แล้วติดต่อตำรวจพรุ่งนี้ครับ
สิบครั้ง สิบครั้ง
สิบครั้ง
สามสิบครั้ง
เลขอะไรนะคะ
เลข เลขสามสิบครั้ง
อะไร
กินล้อ
อ่
โอ้
กินล้อนู่นนู่นนู่น
า
ย
เดี๋ยวไปเอาหน้าบ้านนะคะผมมีล้อเยอะมากเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ล้อรถฮะ
เฮ้ยไม่ล้อรถ
อ่าแล้วครับผม
โอเคเออมาบางทีโป๊ะปะ
แหม
โอ้แหมอย่าเพิ่งนะครับฉีกอย่างนี้ทำไมฉีกอย่างนี้
บางเปิ๊บ เออ
อ่ะได้พี่เพลงฉีกให้
ปุ๊บล้อกระเด็นหมดเลยฮะ
โอ้ยฉีกไม่ออกครับ
ได้ปะมา
แต่อันนี้แกะง่ายๆมีหรอ
อย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งเมเน
อ่านั่นจะเพิ่งอันแน่อันแน่อยากกินอันนั้นดี
เล็งไงเล็งเอาไว้ไง
อืมแกไม่ออก
เออฉีกอย่างนี้เหรอครับ
ไม่ฉีกปุ๊บแล้วอันนี้ลาดอันนี้ลาด
นี่ แต่เพิ่งแป๊บนึง
ไม่ไม่อัน
ได
อย่าเพิ่ง
นี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว
อ้ย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง หน้าตานี่จะเป็นแบบนี้ มี
อยากกินแล้วไม่ไหวแล้วอยากกินแล้วไม่ไหวแล้ว
หลายสีมีอย่าเพิ่ง มีสีเขียวสีส้มสีแดงเพอเอาสีอะไรเพอสุ่มสุ่มหลับตา
เฮ้ยกลิ่นกลิ่น เฮ้ยกลิ่นมาถึงนี่เลยนะกลิ่นหอมมากกลิ่นหอมกลิ่นหอม
อืมอืมหวานหวาน
เอาหลับตาหลับตายิ้มเอ้ย
โอ้ยได้สี
สีส้ม
อื
ส้ม
เอ้ยมันเป็นยางเลยอ่ะ
ม
ส้ม
อุ้ยอยากกินจังเลยอ่ะ
ลองให้ดูให้ดูโอ้ยมัน
เป็นล้อเลย
เอาให้กล้องดูก่อน
ยืดมากเลยให้กล้องดูนี่สีส้มอย่างงี้ยืดยืดยืดเหมือนสลามอ้า
โอ้ยพ่อคะพ่อคะพ่อคะ
กินเลยสามสองหนึ่ง โอ้โห
อืม
เป็นไงบ้างคะรสชาติ
เป็นไง
อุ้ยน่าแปลกใจจังเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
อุ้ยกินปุ๊บทำไมเล็บเป็นสีน้ำเงินเลยอ่ะ
อันนี้ดินน้ำมันดินน้ำมันติดมือไปไป
เป็นไง
ชอบ
เปรี้ยวๆหวานหวาน
เปรี้ยวเปรี้ยวหวาน
อืม
อ๋อ
หวานโอ้โหเป็นนักบรรยายที่ดีมาก
เปรี้ยวๆหวานๆโอ้ได้เล็บไปปุ๊บเค็มก็สามรสเลยมาเลย
โอเค น้องไม่ได้ดีน้ำมันมา
ผมเอาสี่ห้ารอบ
ห้าสิห้าเออ
ห้าเอาห้องน้ำโอเคครับเจอกัน
อ้า
อ้าว
ครับผมบ๊ายบาย
ว
มา
เจ้าของรายการไปแล้ว
เจ้าของรายการไปแล้วห้องน้ำ
ไม่เปิด
มาต่อไปตามพี่เซนนะฮะ
อ่าได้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 
มาพี่เซนพี่เซนเอาเบอร์อะไร
เบอร์เบอร์เบอร์สี่
เบอร์สี่
เบอร์สี่สองรอบ
ไม่ต้องทำอะไรครับ
เฮ้ยจริงอ่ะ
nothing เนี่ย nothing nothing ไม่ต้องทำอะไรใช่ไหม
แย่เลย ไม่ได้กินอะไรกับเขามันสองรอบแล้วเนี่ย
อ่ะพี่เซนมา
ว่ะ
ตาใครตาผมใช่ไหม
โอเคป้ายป้าย
ดู
ยัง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 
เอาเหรอ
ว่าติดนิ้วติด
หนึบ
พี่
นิ้ว
อ่ะ
พี่อยากกินอ่ะพี่ขอกินอันหนึ่งได้ปะ
ยังไม่ได้
ยี่ไปล้างมือมาเฉยๆค่ะห้องน้ำ
เอ๊ะ เอ๊ะเขาเข้าห้องน้ำเดียวกับผมไหมฮะเมื่อกี้เมื่อกี้ผมไปนานแล้วนะ
ห้องน้ำเดียว เออใช่ครับอันนี้ผมไปล้างมือ
อ๋อโอเคโอเคโ
ผมไม่ได้ ไม่ได้อุจจาระหรือ
มา
อ่ะพี่เต้เท่าไหร่
เอาเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งเท่าไหร่
I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think.
ทำอะไรกันอ่ะ
ไม่ไม่หล่น
ไม่หล่นไม่ไม่หล่นครับไม่ไม่หล่น
ไม่หล่น
เบอร์หนึ่งสิบสองครั้งนะ อุ้ยเขากินเขากินสีเขียวอ่ะ
อย่าเพิ่งนะครับอย่าเทเยอะนะครับคุณมีเหลือคุณมีเหลืออยู่ครับผมคุณไม่ต้องเอาเพิ่มนะครับคุณมีเหลืออยู่อ๋อมีเหลืออยู่ครับผม
อ๋อมีอะไรอยู่ไหม โอ้ห้ามด้วย
ห้ามด้วยไม่ได้
ห้ามแล้วเขาเดี๋ยวหมดครับผม คนอื่นอดกิน
เขากิน เขากินสีอย่างเงี้ยชื่นใจจริง
หืม พี่เซนครับ
มันเหนียวนิ้ว
นะ
ตาพี่เซน
ไม่ตาน้องเพลตา
เนี่ย
อ้าวตาน้องเพอ
น้องเพอแล้วตาน้องเพอตาน้องเพอ
หลังเพอ
โอ้ย
ตื่นตื่นตื่น
เบอร์อะไรน้องเพอ
เออเอา
อ่ะปลุกด้วยแล้วกันนะ
เบอร์สามเบอร์สาม เบอร์สาม
เบอร์สามสี่ครั้ง
เบอร์สาม
หนึ่งสองสามสี่ยูนิคอร์น
อืม
ยูนิคอร์นอีกแล้วเอ้ย
เอ๊ะเหมือนเขาล็อกผลเข้ามานะ
อันนี้ตัวใหญ่
อ๋อ
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่เหรอ
สีอะไรสีอะไร
เอ้ยมีสีเอ้ยทำไม
อันนี้
เออทำไม
นี้เป็นสี
สีเดียว
อันนี้มันสีเออ
ม่วงสีม่วงกับสีแดง
อ๋อนี่มันมีสองสีนี่ไง
มันเป็นสีน้ำเงินกับสีแดงแล้วก็สีม่วงกับสี
ผสมกัน
แล้วก็เนี่ยแล้วก็มีอัน
แดง
กินหางไปแล้ว
นี้นี่อันนี้เห็นไหม
อ๋อ
อ๋อ
กินหางไปแล้ว
โหมีสอง อร่อยไหมคะเป็นไงบ้าง
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยเนาะ
รสชาติเป็นไง
เป็นไง พี่
หวานหวาน
หวาน
มันหวาน
หวาน
หวาน
อ๋อไม่มีเปรี้ยว
หวาน
เปรี้ยวมันมีป่ะมีเปรี้ยวป่ะ
ใช่ปะไม่มีเปรี้ยวอันนี้หวาน
อืม
มีเค็มป่ะมีเค็มป่ะ
หวานอย่างเดียวไม่มีไม่มี
เฮ้ย
จากจากนิ้วหนูอะ
<laughs> ไม่อันนี้คือหวานหวานอย่างเดียวอยู่ในความหวานหวานอย่างเดียว
เอาหวานเลย อ่ะออกมาตาใครตา
ครับผม
ตามเพลงตามเพลง
เพลงนะ
ผมขอสองสามครั้งหนึ่งสองสาม ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด
ไลค์
กดแชร์
กด subscribe
และกดกระดิ่งด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบา
เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
ย